มาแล้วครับ4 channel ที่แรงที่สุดนะครับ 4,000 วัตต์นะครับ Blue Wave นะครับตัวนี้นะครับเป็น 4,000 วัตต์นะครับ รูปทรงก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ นะครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ฝ่ามือผมนะครับแต่ยาวนะครับ ยาวอยู่ประมาณ25 เซนนะครับ25 เซน นะครับ ตัวนี้ก็ เสียง นะครับระบบเสียงนะครับออกมาแนวใส ฟังเพราะแล้วก็แรงนะครับตัวนี้ งานสวยนะครับ ไม่กินไฟนะครับตัวนี้ นะครับตัวปรับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ รูปทรงอยู่ประมาณนี้ครับ งานสวยๆครับออกใหม่ครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ